กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เรื่อง เพลงกระโดด เหมาะสำหรับเด็กช่วงอายุ 2-3 ปีค่ะ เรามาร้องเพลงกระโดดกันค่ะเด็กๆ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดให้พร้อมเพรียงกัน กระโดดเพื่อสร้างพลังกำลังให้เกิดแก่เราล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 า สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเต้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องอินเตอร์ค่ะ วันนี้ครูเต้และน้องอินเตอร์จะมาสาธิต DSPM ด้านการเคลื่อนไหว GM มี 3 ข้อที่เหมาะในช่วงอายุ 2-3 ปี ไปชมกันเลยค่ะ ข้อ 65 กระโดดเท้าพ้นพื้นทั้งสองข้าง อายุ 2 ปี กระโดดเท้าพ้นพื้นทั้งสองข้าง GM คุณครูกระโดดเป็นตัวอย่างให้เด็กดูก่อน หลังจากนั้นให้เริ่มฝึกกระโดดที่พื้น โดยการจับมือทั้งสองข้างของเด็กไว้ ย่อตัวลงพร้อมกับเด็กและบอกให้เด็กกระโดด ฝึกหลายๆครั้งจนเด็กมั่นใจและเกิดความสนุก จึงปล่อยให้เด็กกระโดดเอง ข้อ 70 กระโดดข้ามเชือกบนพื้นไปข้างหน้า อายุ 2 ปี 6 เดือน กระโดดข้ามเชือกบนพื้นไปข้างหน้า GM คุณครูกระโดดข้ามเชือกให้เด็กดูก่อน จากนั้นยืนหันหน้าเข้าหาเด็ก โดยวางเชือกคั่นกลาง และจับมือเด็กพยุงไว้ ดึงมือให้เด็กกระโดดข้ามเชือก ฝึกบ่อยๆ จนเด็กมั่นใจ และสามารถกระโดดข้ามเชือกเองได้ ข้อ 79 ยืนขาเดียวได้นาน 1 วินาที อายุ 2 ปี 7 เดือนถึง 3 ปี ยืนขาเดียว 1 วินาที GM คุณครูยืนขาเดียวให้เด็กดู ยืนหันหน้าเข้าหาเด็กและจับมือเด็กไว้ทั้งสองข้าง ยกขาข้างหนึ่งขึ้น แล้วบอกให้เด็กทำตาม เมื่อเด็กยืนได้ เปลี่ยนเป็นจับมือเด็กข้างเดียว เมื่อเด็กสามารถยืนด้วยขาข้างเดียวได้ ค่อยๆปล่อยมือเด็ก ให้เด็กทรงตัวได้ด้วยตนเอง ในการกระโดดและการยืนขาเดียว มีข้อควรระวังเรื่องความปลอดภัยของเด็กในระหว่างการกระโดดด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆกระโดดเก่งกันแล้ว เรามาเล่นเกมการศึกษากันค่ะ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดให้พร้อมเพรียงกัน กระโดดเพื่อสร้างพลังกำลังให้เกิดแก่เราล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 า พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว GM DSPM ข้อ 65 กระโดดเท้าพ้นพื้นทั้งสองข้าง อายุ 2 ปี ข้อ 70 กระโดดข้ามเชือกบนพื้นไปข้างหน้า อายุ 2 ปี 6 เดือน ข้อ 79 ยืนขาเดียวได้นาน 1 วินาที อายุ 2 ปี 7 เดือนถึง 3 ปี พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม PS DSPM ข้อ 77 ร้องเพลงได้บางคำ หรือร้องคอตามทำนอง ข้อ 78 รู้จักรอ ให้ถึงรอบของตนเองในการเล่น โดยมีผู้ใหญ่คอยบอก EF ข้อ 8 การริเริ่มและลงมือทำ 8.1 เด็กได้ลงมือปฏิบัติ ข้อ 9 มีความเพียรมุ่งสู่เป้าหมาย 9.1 กิจกรรม ดนตรี